สวัสดีครับ นี่แหละครับเป็นผลที่ผมตัดนะครับ ผมไล่ตัด ตัดใบออกเอ่อตัดดอกออกให้หมดนะครับ ให้เหลืออยู่นิดนึงนะครับ กรรไกรที่ใช้ก็เป็นกรรไกรญี่ปุ่นนะครับ คมมาก อันนี้ก็เดี๋ยวจะ มาอธิบายวิธีการทำวันหลังนะครับ สามารถหมุนได้ นะครับเนี่ย สามร้อยหกสิบองศา เหมาะสำหรับผู้ที่ทำบอนไซหรือ พืชผักทั่วไปนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะครับ ง่ายๆตัดดอกออกให้หมดครับ ไม่ให้มีดอก เราก็จะกินแต่ใบนะครับ ของกะเพรานะครับ เวลาผัดกะเพราไม่ต้องใส่ดอก ข้อแนะนำควรเป็นกะเพราพื้นพื้นบ้าน เพราะมันหอมนะครับ มันจะหอมกลิ่นจะหอมมากกว่า กะเพราที่ดัดแปลงพันธุกรรม ไล่ดูนะครับ ไม่มีดอกครับ ง่ายๆครับ แล้วเขาจะอยู่กับเราอีก สองถึงสาม ปีนั่นแหละครับ ทบทวนอีกทีนึงนะครับ อยากให้กะเพราอยู่กับเราไปนานๆนะครับ เราก็ปลูกปกติ เราอยากให้เขาเป็นคล้ายๆไม้ยืนต้นนะครับ เราตัด เขาออกดอกมาเราไล่ตัดดอกครับ แค่นี้แหละครับวิธีการนะครับ แล้วเขาจะอยู่กับเรานานๆเราก็บำรุงไป บำรุงปุ๋ยบำรุงอะไรไปครับ คงเป็นประโยชน์นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ